เก็บเห็ดนำกันเด้อจ้าเด้อฝั่ง
หายังเอาพี่ลัง
sweden จ้า
เอาอ้ายคือบ่เก็บ
อย่างนี้
พ่อเราบ่เก็บ
มาจ้ามาเก็บเห็ดเหลือง เก็บเห็ดทองคำนำกันเด้อจ้าเด้อหลายโพดโพ ปาดปาด คายุวันแดงจ้าคายุวันแดง
ย่างว่าตอนแรกวันพี่ลังมันอย่างนั่งขี่ได้นี่
กินข้าวปลาจ้า หาเก็บเห็ดจ้า แซ่บแซ่บยั่วยั่วจวดจวดจวด เก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดเสาร์อาทิตย์จ้า วันหยุด เก็บเห็ดจ้า ได้เยอะมาก เก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องค่ะ ฟัง sweden เด้อจ้า เก็บแอปเปิลข้างทางจ้า ลูกใหญ่ๆเป็นตาแซบตาแซบ ลูกขาวๆอวบๆต้องรุ่นนี้จ้า มาแอปเปิลจ้า นี่ตัวหน่วยใหญ่ๆมาเบิ่งนำกันมาเก็บนำกัน แซ่บหรือบ่แซ่บอยู่ที่คนกินลูกใหญ่ๆ อวบๆเอาไปเฮ็ดขนม พายแอปเปิ้ล ค่ะพี่น้องค่ะ มาแอปเปิ้ลลูกใหญ่ๆจ้า เก็บนำกันได้จ้าเด้อข้างทาง อันนี้บ่มีของไผจ้า ของหลวง นี่ละจ้า ไปเก็บเห็ดมาก็ได้มาแกงกินจ้า แซ่บๆยั่ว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 แซ่บอีหลีเด้อจ้าเด้อ แกงใส่บักอื้อปลูกเอง เห็ดแกงเห็ดรวมมิตรจ้า เห็ดผึ่ง แล้วก็เทียซบเย็น แกงสดๆร้อนๆเห็ดหวานหวานโคตรโพดโพบักโม่บักแตงบักอื้อบักโตน แซ่บโพดโพพี่น้องจ้ะ หวานก็ละจ้ะพี่น้อง เห็ดใหม่ แกงใส่บักอื้อปลูกเอง เนี่ยใส่น้ำยานางใส่แม่ย่านางนิดหน่อยปุ่นนะ ปาดเลยแกงเห็ดรวมจ้ะเห็ดบักนาวกับแกงร่วมกัน เห็ดผึ้งหวานป่า sweden จ้ะพี่น้องคะ เบิ่งเอาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยอืม แกงเห็ดรวมสามอย่าง เห็ดมะนาว เห็ดเทียเก้นโซปะข้อยก็บ่รู้ว่าภาษาไทยมันว่าหยังเนาะ เออ ก็สิเป็น เห็ดกอเห็ดหยังประมาณนั้นล่ะค่ะ แกงใส่หน่อไม้น้อยหนึ่ง แล้วก็เห็ด เห็ดผึ้งสีแดงเด้อจ้าเด้อ แกงเห็ดผึ้งป่า sweden แซ่บโพดโพบักโม่บักแตงอื้อบักโตสะลาลาแซ่บโพดโคตรแซ่บอืมซิมแล้วว่าแซ่บนี่ล่ะอาหารสิได้ไปกินมื้ออื่นจ้า เออ ไปทำงานได้ห่อกับข้าวไปทำงานนี่แหละได้แล้วจ้ะอาหาร เออ ตอนนี้เศรษฐกิจอิหยังอิหยังก็แพง อืม ค่าน้ำค่าไฟแพงทุกอย่างจ้า ต้องประหยัดหน่อย อืม หาเห็ดเก็บมาแช่ช่องมาแช่ช่องแข็งไว้กินเองจ้า ก็บ่ต้องไปซื้อ อืม เราก็รู้จักประหยัดจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะ อืม นี่ถ้าเห็ดป่าธรรมชาติเมือง sweden เด้อจ้ะเด้อจ้า นี่ล่ะไปเก็บเห็ดมามื้อนี้หลังเลิกงานจะไปกับเพื่อนจ้ะ อืม หากินยากเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เออเห็ดผึ้งเข้าป่าใดก็บ่มีป่านี้ก็บ่มีป่านี้ก็บ่มี ก็ลองเบิ่งเอ้ยอีกป่าหนึ่งก็น่าเออก็ยังพอได้แกงอยู่จ้า เออ ปีนี้มันเห็ดมันออกช้าก็หากินยากแหน่จักหน่อย อืมก็แต่ก็พอได้แกงนะจ้าพี่น้องค่ะ อืม เห็ดรวมแกงเห็ดรวมจ้าแซ่บๆยั่วๆจั่วๆสวดแซ่บฮอดหูดากพุ้นล่ะอืม